สวัสดีครับ มาพบกับ DUCKOHM อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสนำรถ Kawasaki Z พัน มาจูน remap กล่องที่ร้านของพี่โชคมาทูน Performance เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศตอนจูนรถกันเลยนะครับ ว่ารถของผมเสียงจะลั่นขนาดไหนไปชมกันเลย หลังจากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้ว อยากได้คำปรึกษาอะไรเกี่ยวกับรถ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาให้ ส่วนตอนนี้หลังจากจูน remap เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แรงม้ารถผมก็จะได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า ส่วน torque นั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้า หลังจากจูนเสร็จผมก็ได้ทำการไปทดลองวิ่ง บอกเลยว่าแรงขึ้นแน่นอน ใครสนใจก็ติดต่อไปที่มาทูน Performance ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าผมจะเอารถไปทำอะไรอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ